แสนดีมา บ้านโคกศิลานะครับ
เอาผู้ใดดีได้
เบิ่งเด้อ
ไอ้ตังเหลี่ยมกล้อง
ยายทวดเพิ่นยายทวดเพิ่นสิ อุ้มหลานเพิ่น ได้บ่แล้วเกือบเพิ่นหา เพิ่นสิอุ้มไปฮอดไสเบิ่งดู เพิ่นสิอุ้มไปได้ฮอดไสวะนี่ อุ้มคน
เออฮอดบ้านจ้ะ
อันนี้นี่คนดื้อนี่สิอุ้มไปฮอดไสเนาะ
เอากันหอมบ่กันนี่ล่ะ ฮะกันบ่กัน แดดละแดดละ
<laughs> อมมือเบิ่งบ่ได้
ผู้ดาว
ไอ้ตังให้หูจักได้ไอ้ตังให้มาหลายรอบ
ไอ้ตังแห้งแรง ไอ้ตังก็ไปทางพ้นซาน
ไอ้ตังสิไปไส ผู้ใดย่างไปไอ้ตังย่างไปในหน้าผู้ ไป มื้อนี้ไอ้ตังกลับมานะครับทุกคน ตังกลับมาเด้อนี่ อ่าน ไหวไหมครับ <laughs> ไม่น่าจะไหวแล้วแหละ
ตบปากเขาหุ่นเพิ่นจักเดียวบางอย่างเดียวบางอย่างเดียวบางอย่างนี่เดียวบางอย่าง
มา ไปฮอดก็แล้วจัง
บ่ฮอด
น่าจะไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว มันเลียวเบิ่งพุ่นน่ะมันจ้องเบิ่งพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยาเพิ่น
มันจ้องเบิ่ง
บ๊ายบาย บายดอก ลมดี มาฮอดเห็น
ว่าแต่ได้เลาะ <laughs> ว่าแต่ได้เลาะหนูอ่ะ
ไอ้ตังเอายาถือให้มั้ย
เอามันก็ไปเลยเด้เมื่อวานนี่ดิ ไปคุยกับหมอเลยเด้มันก็ไปเซ็นไปยังเลยดิเมื่อวานนี่
ไปนอนอยู่
นั่งไว้ไหนเขา
ตาเอ๋อะยิ้ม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 
ได้มากเลยค่ะ
บ่มัน
เพิ่นกลืนน้ำลายเพิ่นกลืนน้ำลายมันจะกิน
แม่เบิ้งเขากลืนน้ำลายนะ
ได้แล้ว ได้ได้น้อยอย่างเนาะ
นะเอาแผล
เขากลืนน้ำลายนะเบิ่งเนี่ย
บอกมันแข็งมันแข็ง
มาแล้วมันละลาย
นั่นน่ะละลายเลย
มันแข็งมันแข็ง
สูได้บ่มันยาก
เอา เอาปากมั้ง
เขากลืนน้ำลายนำ
โอ้ยเขียนผู้บ่ถึง
มือเพิ่นผดยืดบ่ได้
เย็ดบ่ออก
ใช่บ่
มันหวานเนี่ยบัดนี้
หืม
บีบมุนมุน
เอาสูงเอาให้มันนะ
กินได้มันลองตกยำมึงก่อนดู
เอา
เขาเอาแป้งเห็ดบ่
มันแป้งเข้ามันแข็งนะ
เก็บแน่
ก็
เก็บอันนั่นน่ะ
มึงอมมึงนั่นมันละลาย
ละลายอยู่ <laughs> ให้อีกไหม
ไปแล้วลุงฟอง
ให้อีกไหม
เอา
อืม
ให้อีกไหม ให้อีกไหม ให้อีกไหม
มันยากอะไร
แหม
นี่นะ
ตูมาไปให้ตะกี้ให้กินมาสั่น
อยู่ใส่อ๋อ
เขาอยากได้
กลับแล้วบ๊ายบายเฉียนดีบ๊ายบายเหมือนเลยเด้อ
ไหวอันบวกอยู่หันนะเนาะ ไม่ไปอยู่บ่ไม่พูดไปใส่
ว่าได้ไปหมดหอดของของเงา ว่าสิไปย่างไปเบิ่งว่าเป็นหยังได้นี่ตูม
โอ้มาค่ะมาสิบ้าขึ้นรถ
ไป เอากระเป๋า
อยู่นำย่าเด้อ
จ้า พี่เฒ่าไป ฮะ ไปนั่งคาร์ซีท นอนหลับกลับบ้าน บ๊ายบาย หมูอ้วนแสนดี แสนดีขึ้นรถเรียบร้อย แสนดีขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แสนดีกลับบ้านก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย หมูอ้วน บ๊ายบาย ตั้งบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายด้วย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย โอเค ไปแล้ว วันนี้พาแสนดี สวัสดีครับ โอ้นะ นั่นนะ เอาเดี๋ยวมันส่องเบิ่งเว้ย เนาะ